สุรวิทยาคารเป็นสถานศึกษาขึ้นชื่อลือชาการกีฬาแข่งขันไม่มีใครสู้พันตูโรงรันถึงคราวแข่งขันชัยชนะเป็นของเรา พวกเราหามีชัยหาไม่มีใครจะมาเทียมเท่าสุระเป็นเจ้าแห่งความมีชัย
อันดวงวาสนาชะตาสูง จึงรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์ชนยกย่องสรรเสริญจำเริญนัก เพราะประจักษ์รักสุรินทร์ถิ่นเกิดตน จากปีพุทธศักราช 2452 โรงธรรมวัดจุมพลสุทธาวาส โรงเรียนประจำจังหวัดสุรินทร์ สุรวิทยาคารได้ถือกำเนิดขึ้น จนถึงปีพุทธศักราช 2465 จึงได้ย้ายมาสู่เวียงละเวง แหล่งชุมชนทางการศึกษาในปัจจุบัน นับเป็นเวลา 115 ปี ที่บ้านของพวกเรามีเรื่องเล่าในตำนานของลูกพระอินทร์ถิ่นเขียวเหลือง กว่าจะได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนยอดนิยมอันดับหนึ่งของสุรินทร์ในปัจจุบัน มันคือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวสุรวิทยาคารทุกคน สมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคารสุรินทร์ก่อตั้งขึ้นเมื่อใดไม่ทราบแน่ชัด แต่มีหนังสือข้อบังคับของสมาคมศิษย์เก่าสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์ปีพุทธศักราช 2530 ฉบับปรับปรุงมาจากปีพุทธศักราช 2528 และมีประกาศใช้ข้อบังคับมาแล้วตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2525 นั่นแสดงว่าสมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคารก่อตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่า 40 ปี ปีพุทธศักราช 2559 นายประกรณ์มุ่งเจริญพร นายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสุรวิทยาคารในขณะนั้นได้จดทะเบียนสมาคมขึ้นใหม่โดยใช้ชื่อว่าสมาคมศิษย์เก่าสุรวิทยาคารสุรินทร์ และได้เปลี่ยนมาเป็นสมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคารสุรินทร์ในปัจจุบัน ในโลกแห่งความเป็นจริง ในสิ่งที่เป็นความฝัน สุรวิทยาคารคือเบ้าหลอมแม่พิมพ์อันทรงคุณค่า ที่ผลิตต้นกล้าบ่มเพาะจนเติบโต งอกงามเป็นเสาหลักขององค์กรในยุคโลกาภิวัตน์ ที่มีภัยคุกคามเข้ามาทุกรูปแบบจนแข็งแกร่ง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2452 จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลาถึง 115 ปี ศิษย์เก่าสุรวิทยาคาร เป็นสถานศึกษาที่ผลิตทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่า มีความเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าตามกาลเวลา เมื่อถึงเวลาก็โบยบินกลับมาถิ่นฐาน บ้านเกิดเมืองนอน เพื่อทดแทนคุณของแผ่นดิน รวมทั้งสถานศึกษาที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ต่างๆ ได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ สมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคารสุรินทร์ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานของโรงเรียนสุรวิทยาคารโดยดีเสมอมา ด้วยการทุ่มเทการทำงานของพันเอกจิรัตน์ช่วงฉ่ำรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี นายกสมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคารสุรินทร์คนปัจจุบัน ซึ่งได้สร้างคุณูปการแก่โรงเรียนสุรวิทยาคาร และกิจกรรมสาธารณประโยชน์มากมายดังนี้ ร่วมสนับสนุนในการจัดงานวันสถาปนาโรงเรียนครบรอบในแต่ละปี ระดมทุนสร้างห้องดาราศาสตร์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนและนักเรียนต่างโรงเรียนที่สนใจได้เข้ามาศึกษาและเรียนรู้ ระดมทุนสร้างอาคาร 111 ปี เพื่อเป็นห้องปฏิบัติการนาฏศิลป์ ดนตรีไทย ดนตรีพื้นบ้าน ดนตรีสากล ของนักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร จัดสร้างจุดเช็คอินหน้าโรงเรียน จากผลงานที่ผ่านมา สมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคารสุรินทร์ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยดีเสมอมา และที่สำคัญ สุรวิทยาคารคือบ้านของพวกเราทุกคน ที่ต้องร่วมกันสร้างสรรค์ พัฒนาการศึกษาเพื่อลูกหลานของพวกเราชาวสุรินทร์สืบไป
วิทยาคารเป็นสถานศึกษาขึ้นชื่อลือชาการกีฬาแข่งขันไม่มีใครสู้พันตูโรงรันถึงคราวแข่งขันชัยชนะเป็นของเรา พวกเราฮ่าฮ่ามีชัยฮ่าฮ่าไม่มีใครจะมาเทียมเท่าสุระเป็นเจ้าแห่งความมีชัย สุรวิทยาคารเป็นสถานศึกษาขึ้นชื่อลือชาการกีฬาแข่งขันไม่มีใครสู้พันตูโรรันถึงคราวแข่งขัน